คุณวู้ดดี้ครับ ครับ รู้ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องน่าทึ่งมาก วันนี้ไก่ไทยจะไปอวกาศ ซี พี กำลังส่งไก่ไทยไปอวกาศ เพราะบนอวกาศเนี่ยห่างไกลจากทั้งแพทย์และโรงพยาบาล อาหารอวกาศจึงถือได้ว่าเป็นอาหารที่ปลอดภัยที่สุดในโลกครับ ซึ่งกว่าจะได้มีโอกาสไปอวกาศเนี่ยเราต้องผ่านการวิจัยและก็พัฒนาและยกระดับมาตรฐานสินค้า เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางจนเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทานกัน อย่างที่บอกไปครับว่ามาตรฐานอาหารอวกาศเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ เราต้องมั่นใจตั้งแต่ต้นทาง ไม่ใช่เริ่มจากแค่การเลี้ยงไก่แต่เรามาเริ่มจากอาหารของไก่เลยทีเดียวครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องปฏิบัติการทดสอบของบริษัท ซี พี เอฟ บางนากิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ แล้ววันนี้วู้ดดี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ และนี่ก็คือ Miss Vicky Claris ครับ former NASA Food Scientist นักวิทย์ที่เคยทำงานในแลบอาหารของ NASA มานานกว่า สามสิบสี่ ปีครับ และวันนี้เธอบินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเพื่อมาพิสูจน์ดูมาตรฐานความปลอดสารปลอดภัยของ ซี พี กันครับ
Hi, I'm Vicki Claris. I'm a food scientist that worked for NASA, and I managed food systems for first the shuttle and then for the International Space Station. So I managed the contract that made the food that was shipped to space for the astronauts, and I did that for about thirty years.
วันนี้วู้ดดี้จะพาคุณวิกกี้มาดูนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยของอาหารที่ ซี พี เอฟ ครับ เรามาดูกันว่าต้องพิเศษแค่ไหนต้องปลอดภัยแค่ไหน เราถึงจะได้ส่งไก่ไทยไปอวกาศครับ
Three, two, one, zero.
ทำไมอาหารอวกาศถึงจะต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยมากๆครับ
One of the reasons is because you are remote from medical care. And so if you were to get foodborne illness, uh, it is uh, more difficult to deal with because you may or may not have a doctor as part of your crew. And also because when astronauts go to orbit, all of the training that they do and the cost of sending them to orbit, you don't want them to be sick because you want them to be productive and doing important work the whole time that they're up there. So it's very costly if a crew member gets sick on orbit. Even if it's just a minor illness, it takes away from their productivity while they're in space.
คุณริกกี้เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ นั่นก็คือ you eat what your food eat เขากินอะไรเราก็ได้กินอย่างนั้น
Yes, in the U S we have a similar expression, you are what you eat. So yes, it means that your health is gonna be dependent on the health, the purity and the health of the food that you consume. Yes.
ที่ ซี พี เลยให้ความสำคัญมาก ๆ ครับ กับการตรวจสอบเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัย สารอาหารตั้งแต่ต้นทางคือวัตถุดิบครับ ที่นำมาทำอาหารสัตว์กันเลยทีเดียว อย่างเช่น เมล็ดข้าวโพด หรือว่าเมล็ดถั่วเหลืองเป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอย่างแท้มาอย่างยาวนานครับ อย่างเช่นด้านหลังนี้ครับ เรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์แอนะล็อกเครื่องแรกของเอเชียตั้งแต่โอ้โหห้าสิบ ปีที่แล้วครับ ที่ ซี พี เอฟ เนี่ยนำมาใช้คำนวณสูตรอาหารต่างๆ นอกจากจะเป็น pioneer ด้านนวัตกรรมแล้วนะครับ ปัจจุบันแลบที่นี่ครับ ยังมีนวัตกรรมที่ทันสมัยหลายอย่าง ต้องบอกเลยนะครับว่ามีที่นี่ที่เดียวครับในประเทศไทยครับ
That is amazing. And it is amazing to see how the technology has advanced and how they've continued to apply that to better and better food production.
เริ่มตรงนี้คือห้องปฏิบัติการของ ซี พี เอฟ และตอนนี้เราอยู่กับดรตรีพลศาสตราภัยครับ ผู้ชำนาญการอาวุโสด้านเคมีวิเคราะห์ ที่จะพาเราชม และก็ให้คำแนะนำถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อความปลอดภัยต่างๆ ที่ใช้ครับ ที่นี่มีการนำเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ในการตรวจหาสารตกค้างเช่น ยาฆ่าแมลงและสารพิษจากเชื้อรา ที่อาจปนเปื้อนมาตั้งแต่วัตถุดิบต้นทางที่นำมาผลิตอาหารสัตว์ และยังตรวจหายาปฏิชีวนะ และสารเร่งต่างๆ เพื่อให้ได้อาหารที่ปลอดภัยที่สุด ซึ่งเครื่องที่เห็นอยู่นี้สามารถตรวจหาสารตกค้างต่างๆ ได้ถึงระดับเล็กมากๆ ถึงระดับ พี พี บี หรือเรียกหนึ่งในพันล้านส่วน เล็กมากแค่ไหนก็ตรวจได้ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ นวัตกรรมที่ล้ำทันสมัยนะครับ ต้องไม่ใช่แค่ว่าต้องตรวจหาของเล็กๆหนึ่งในพันล้านส่วนได้ แต่นวัตกรรมที่ดีเนี่ยนะครับคือต้องหาวิธีการตรวจได้เร็วครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากมีโรคใหม่ๆ หรือว่าโรคระบาดในสัตว์เกิดขึ้นเนี่ยเราถึงจะป้องกันได้ทันครับ อย่างล่าสุดเนี่ยหลายคนคงเคยได้ยินนะครับข่าวโรคอหิวาหมูโรค เอ เอส เอฟ นะครับที่ระบาดหนักในต่างประเทศ แต่ที่นี่ครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยครับ เพราะว่า ซี พี ใช้เทคโนโลยีการตรวจหาเชื้อโรคในระดับพันธุกรรม หรือว่าเครื่องตรวจ Real Time พี ซี อาร์ มาใช้ตรวจการปนเปื้อนตั้งแต่ต้นทางครับ หากนึกไม่ออกว่าเครื่องนี้ทำงานยังไง ก็ให้นึกถึงเวลาที่เราไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาล หมูไก่ที่นี่เขาก็ใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยเดียวกันกับคนเลยนะครับ นอกจากการตรวจสอบสารตกค้างต่างๆ และการป้องกันการระบาดของโรคต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ วิสัยทัศน์ของที่นี่ก็คือการพัฒนาและก็วิจัยเพื่อความปลอดภัยของอาหารแบบสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ นี่ครับคือเครื่องถอดรหัสพันธุกรรมชั้นสูงครับ และก็เครื่องถอดรหัส ดี เอ็น เอ ซึ่งคุณโอครับผู้ชำนาญการอาวุโสด้านจุลชีววิทยา และอนุชีววิทยาครับเล่าให้ผมกับคุณวิกกี้ฟังนะครับว่าโดยปกติเนี่ยเจ้าเครื่องนี้จะใช้ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เป็นนวัตกรรมการแพทย์ที่ใช้ในมนุษย์นะครับเพื่อการตรวจโครโมโซมในการทำเด็กหลอดแก้ว วิเคราะห์โรคมะเร็ง หรือว่าตรวจยีนดื้อยาเป็นต้นครับ So Vicky, what are your thoughts?
I am very impressed that such sophisticated technology is being used to improve the quality of the chicken as it reaches the consumer.
ซี พี เอฟ เป็นที่เดียวในไทยที่นำเอานวัตกรรมนี้มาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของโปรไบโอติกและสายพันธุ์ เพื่อหาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนำมาใส่ในอาหารหมูไก่ เพื่อสร้างภูมิทำให้เขาสุขภาพดีตามธรรมชาติ จึงไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะและฮอร์โมน หรือสารเร่งโตใด ๆ ตลอดการเลี้ยงดู หลังจากที่เรามั่นใจกันแล้วนะครับว่าอาหารที่ใช้เลี้ยงเนี่ยปลอดภัยแค่ไหน เดี๋ยวจะพาไปดูแบบ Exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ คุณวิกกี้ครับ เคยได้มีโอกาสไปดูฟาร์มเลี้ยงไก่มาก่อนไหมครับ
Uh, not in person, on video, yes, but not in person, so I'm very excited and looking forward to it.
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมอาหารสัตว์ ศูนย์ที่ หนึ่ง จังหวัดชลบุรีนะครับ และเราก็อยู่กับสัตวแพทย์ดรมนูศักดิ์วงศ์พัชรชัยครับ หัวหน้าทีมวิจัยไบโอเทคสำนักวิชาการอาหารสัตว์ ซี พี เอฟ ประเทศไทย ที่จะพาวูดี้แล้วก็คุณวิกกี้นะครับ แล้วก็ทุกคนครับ ไปดูฟาร์มเพื่อการวิจัยและพัฒนาการเลี้ยงไก่ของ ซี พี เอฟ ที่เห็นพวกเราใส่ชุดแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดปลอดเชื้อ ทุกคนและอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับที่จะเข้ามาในฟาร์ม ต้องผ่านการฆ่าเชื้ออาบน้ำสระผมทำความสะอาดร่างกายก่อนเข้าฟาร์มทุกครั้ง ซี พี เอฟ ได้มีการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์เรื่อยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีครับ ที่นี่ไม่เคยหยุดที่จะวิจัยและก็พัฒนาสูตรอาหารให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และห้องนี้คือห้องที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ คุณวิกกี้รู้ไหมครับว่าห้องนี้คือห้องอะไรครับ
I'm not sure. Maybe you should explain.
เรียกสั้นๆเนี่ยคือห้อง เอ็ม อี Chamber นะครับหรือว่าเป็นห้องที่เราเอาไว้วัดค่าพลังงานสุทธิในสูตรอาหารของเรานะครับที่เราประกอบให้กับไก่ของเราเนี่ยในแต่ละสูตรว่าสูตรไหนเนี่ยดีที่สุด
ในห้องนี้เนี่ยนะครับจะมีเครื่อง Metabolizable Energy Chamber ครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดครับ ซี พี เรียกได้ว่าเป็นเอกชนเจ้าเดียวที่ทำธุรกิจฟาร์ม และ invest หรือว่าลงทุนในเทคโนโลยีนี้ครับ เครื่องนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยครับว่าเป็นเครื่องวัดระบบเผาผลาญของไก่ครับ เพื่อตรวจเช็คว่าไก่นี่มีสภาวะแข็งแรงทั้งสุขภาพกาย และก็สุขภาพใจมากที่สุดจากสภาพแวดล้อมและอาหารที่ให้มากไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ น้อยไปก็ไม่ได้ครับ ดังนั้นครับสูตรอาหารที่ดีเนี่ยต้องเป็นสูตรที่มีสารอาหารครบถ้วนตามที่เขาต้องการ และต้องถูกคำนวณมาอย่างดีครับ เพื่อให้สัตว์สามารถดึงพลังงานไปใช้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นของเสียที่ส่งผลกระทบต่อโลกให้น้อยที่สุดครับ ซึ่งหลังจากมั่นใจว่าได้สูตรอาหารที่เหมาะสมแล้ว ก่อนจะนำไปใช้เลี้ยงไก่จริง จะต้องนำไปทดลองเลี้ยงในฟาร์มตัวอย่างขนาดใหญ่ เรียกว่า semi commercial เพื่อให้มั่นใจว่าสูตรนั้นๆ แม่นยำและถูกต้องที่สุด เพื่อนำไปใช้เลี้ยงไก่จริง ในฟาร์มระบบปิดป้องกันเชื้อโรคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควบคุมระบบทั้งฟาร์มด้วยคอมพิวเตอร์ตามหลัก Biosecurity High Tech Farming คุณวิกกี้ครับ เห็นวันนี้ทั้งหมดแล้วรู้สึกยังไงครับ
Well, I'm very impressed by the technology that uh, has is being used to Maintain really high safety standards, and uh, I definitely think that uh, you know, NASA, this meets the expectations that NASA would have for food safety, definitely.
จะบอกว่าไม่เพียงแค่ไก่เท่านั้นนะครับ แต่หมูทุกตัวครับก็ได้รับการดูแลทั้งเรื่องนวัตกรรมการเลี้ยงและก็อาหารที่ใช้เลี้ยงครับ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนวัตกรรมเพื่อความปลอดสารปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ซี พี พร้อมแล้วครับ ที่จะส่งไก่ไทยไปอวกาศครับ เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารไทยให้ก้าวสู่ระดับโลกครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มขีดความมั่นใจในความปลอดภัยของการบริโภคเนื้อสัตว์ เพื่อสุขภาพยั่งยืนของคนไทย พร้อมยกระดับมาตรฐานครัวไทยสู่มาตรฐานครัวโลกครับ คนไทยจะได้กินไก่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยระดับเดียว กับที่นักบินอวกาศทานนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณวิกกี้ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับมาเยือนประเทศไทยแล้วก็มาพิสูจน์ได้เห็นกับตาเลยครับว่าแลบและฟาร์มตามมาตรฐานอวกาศจริงเนี่ยมันเป็นยังไงครับ และต้องขอฝากภารกิจไก่ไทยจะไปอวกาศอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยไว้ด้วยนะครับทุกคน
อ่ะแม่ ไก่ที่สั่งได้ละ
ไก่ ซีพี
Three, two, one, zero.
ครั้งแรกที่คนไทยจะได้กินไก่มาตรฐานเดียวกับนักบินอวกาศ ซีพี